ค่ะ รวมรถมือสอง jk ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ในคลิปนี้เรานำเสนอเป็นรถเก๋ง ห้า ประตูนะคะ รุ่นนี้สามารถพับเบาะหลังเพื่อใส่สัมภาระได้สบายเลยนะคะทุกท่าน ใส่ของก็ได้กว้างๆและรถประหยัดด้วยนะคะ กับ Toyota Yaris ค่ะ ปี ศูนย์เจ็ด ตัว E เกียร์ออโต้ รถบ้านแท้นะคะ เครื่องเกียร์ดีค่ะ ช่วงล่างแน่นๆ สีภายนอกสวย แอร์เย็น ภายในก็สภาพสวยนะคะ โดยรวมแล้วรถพร้อมใช้งานกันได้เลยค่ะทุกท่าน ราคา หนึ่งแสนห้าพัน บาท แอร์เย็น เพลงมีฟัง ภาษีปี หกแปด เล่มพร้อมโอนนะคะ สนใจดูรถกันก่อนค่ะ รถอยู่ที่อำเภอนิคมพัฒนาค่ะ เรือนไมล์ขึ้นครบปกตินะคะ ห้องเครื่องสวยๆค่ะทุกท่าน ลักษณะตามนี้เลยนะคะ เป็นรถปี ศูนย์เจ็ด ค่ะทุกท่าน ตัว E เกียร์ออโต้ สนใจติดต่อสอบถามและนัดดูรถเน้นโทรนะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ ควรเดินทางไปดูด้วยตนเองก่อนตัดสินใจค่ะ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านโดยตรง แอดมินแนะนำเบื้องต้นกันเพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ